สาวตัวเล็กนะคะ ตัวเล็ก เล็กที่ไหนเนี่ย <laughs> อันหุ่นคือแม่เต้สมัย อันเป็นสาวขึ้นใหม่ตะกี้ก็แบบอวบๆนะคะตอนนี้ก็กำลังอวบขึ้นมาแล้วล่ะพี่น้องนะคะบ่ได้ เฮ็ดหยังเนาะ น้องน้ำตาลนะคะก็ ตอนนี้ฮอดก่อนได้ละลูกได้หรือยังรอบแพน โอเคเดี๋ยวเอาเป็นล่ำก่อนประโยคก่อนเนาะไล่มากาแฟก็ช่วยเราไม่ได้แล้ว <laughs> หาดเบาไปนำเด้อลูกเด้อเอาก่อนอื่น สิไปน้ำมาหลังกะขออนุญาตไปอ่อนย่อครูค่ะและลึกถึงคุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์สก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เขากะหัดเบาไปนำ
โอละนอ โอละนอ
คือบ่ถือขี้แบบเนี้ย เฮ้ย เอาไหมลูกเอาไหม ได้ก่อนไหมแล้วก็ลืมก่อนเก่าสมอ มันถือขี้ลูกแล้วก็หายใจให้มันถือหมองมัน
โอละนอ เอาแล้วเอาแล้วจังว่าขันสาธุสาธุสาธุพุทธรัตนัง ธรรมรัตนังสังฆรัตนัง ล้วนแต่นอพุทธังตลอดทั้งคุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์ ขันเจ้าที่เจ้าฐานขันเจ้าบ้านเจ้าเมืองขันเจ้าวัดเจ้าวา จังว่าสาธุเด้อผู้ขาลำมือนี้จงมาโปกมาบางจงมากลาง มาเลื่อม ยำลำ รอ โอ้ยละน้อ พระคุณ เอ๋ย แม่นว่าคุณนายและแม่นว่าคุณนายก็สาธุเด้อข้าจักยอมมือไหวคุณครูผู้สอนสั่งคุณครูบาสาละนออาจารย์ข้าจักยกเสเก้าทวินไว้วางเสียนเทียนขันหาขอนิมนต์ออป่องของอาจารย์สั่งไว้เติมตังเติมแถมขอนั้นแล้วขอให้จำเจน้อมถนอมคุณเพียงพอ เดิมแม่ไหลออกมาดังน้ำยำเว่าอย่าจนอีกอย่างหนึ่งฝูงบุคคลมานี่คณะหน้าน้อยใหญ่ไผได้ยินกล่าวย่องข้างโอ้น้ำขอนั้นแล้วขอให้จำเจน้อมถนอมคุณเพียงพางบางที่เดิมบางที่เด็กหนุ่มน้อยสาวแสแก่สมขอนั้นแล้วขอให้จิตกระจอดลมลงที่ทางเมื่อคุณนันเดอนันเดอคุณประสงค์องค์การนี้หมูสามเณรน้อยมาคอยลิงเยี่ยมมาเตรียมตัวทุกทีในเด้อพอเด้อแม่ไหนคณะมือนี้สิลำแย่งแข่งขันคุณนาคนั้นมนอยู่ในดินอีกคุณสินนี่สนอคุณทำเวทมนต์ก่อนตั้งให้มาบังมาเยี่ยมมาเยี่ยมมาเตรียมตัวทุกสิ่งปิงคาลาพระเจ้าทั้งเงาอรหันต์วายทุกสั้นคุณพ่อบิดาคุณครูบาสารนอตัวเน้นนี่มุเทนอยู่ในธรรมและกสยามผู้นั้นเวสผู้เป็นใหญ่มือนี้เด้อข้าประดับดอกไม้บุษาไว้แก่นธรรมทุกสิ่งลำสากโลกสักสีคอยมานิมิตแก่ตนโตค่ะคุณครูบาสารนอคุณออกคุณออกคอยน้ำมาใส่ไรโต๊กต้มต้อยถอยลาทาเสียทาเสียโอ้ยถอยลา
ว่าแล้วตัวมันสีหลง
ทาเสีย แม่นว่าคุณนายกษาดูเด้อจ่าทั้งยอมมือไหวคุณครูผู้สอนสั่ง
ยังสิเมาก่อนเก่าอยู่กันยังบ่เกี่ยวผู้บ่าวฮะ คือว่าได้แล้วซั่น เดี๋ยวเป็นหยังคือว่าบ่ทันใด แม่จนให้กวนไม่ไปล่ะ เอาแบบในดอกเอาสิบอก อ่านมันสิติดเต็มบ่ล่ะ สาอยู่ได้หนูสาอยู่ แต่แม่นว่า
ละแม่นว่าคุณนายขันเหลียวเห็นหน้าบ่าวผู้มาฟังบ่าวผู้มาฟังลำสงามโกงามของ งามของละทะเดชายเอ่ยมีผู้จองแล้วบ่ขอเกี่ยวแน่ชายแสนเสียดายลูกชายของใคร อยู่บ้านไหน อยู่บ้านไหนน้องขอไปด้วยคนหรือหากว่าไม่สนอีน้องเป็นหมอลำ หรือหากว่าไม่สนอีน้องเป็นหมอลำ ตาเอ้ยตาเอ้ยตาเจ้าผู้ตาวันช่ำมีแฟนประจำแล้วบ่นอพี มีก็มีอยู่บ้านทาง มีก็มีอยู่บ้านบ่กลัวยันสำแฟนขอโทษแทนถ้าหากแฟนคุณมี น้องรักพี่จึงได้มาขอวอน วันไหลแท่บ่เหลียวแลมาละวันไหลแท่บ่เหลียวแลมาลำ หรือน้องเป็นหมอลำ หมอลำหรือน้องเป็นหมอลำมาชีพ่อสำนี หรือน้องเป็นหมอลำมาชีพ่อสำนีโตเจ้าบ่สน
พอสำนีโตเจ้าบ่สนเลาะ
รอสอกคนมาตั้งแต่นานๆ
เลาะซอกคนมาตั้งแต่นานๆเลาะซอกคนมาตั้งแต่นานๆ
เลาะสอกคนมาตั้งแต่นานๆเลาะสอกคนมาตั้งแต่นานๆเลาะสอกคนมาตั้งแต่นานๆ
แน่นะมันสิเปลี่ยนขี้ แม่มันเปลี่ยนขี้ตะลูกแน่นั่นเลาะซอกคนมาตั้งแต่นานๆโอ้สงสารนางลำจังผู้มาอ่อนเกี่ยว เลาะซอกคนมาตั้งแต่นานๆ
เลาะสอกคนมาตั้งแต่นานๆ
เลาะซอกคนมาตั้งแต่นานๆโปรดสงสารนางลำจังได้มาอ่อนเกี่ยว
เลาะสอกคนมาตั้งแต่นานๆอดสงสารนั่งลำจังได้มาวอนเกี่ยว ใจเดียวไม่มีลายรัก ใจเดียวไม่มีรายรักแฟนๆสมัครเชิญเข้ามาจอง หัวใจของน้องยังโสด หัวใจของน้องยังโสด ได้โปรดเถิดคุณพี่คะน้องไม่มีปริญญาจะ น้องไม่มีปริญญาจะพอส่งเรียนลำ จบสั้นต่ำบ่ได้รับ
โอ้ยน้ำตาลเอ้ยมือบ้านแม่ถามมันว่าได้แล้ว จังว่าแม่ให้ก่อนไม่มือก่อนแม่นบ่ แม่ถามว่าหนูได้ย่างได้แหละค่ะแม่ก็เลยให้ก่อนไม่ไป จบสั้นต่ำบ่ได้รับเงินเดือนเหลือแต่ว่าไปเรียนบ่มีใบประกาศความสามารถของข่อยบ่มี อย่าเปลี่ยนคีย์เด้อลูกมันเป็นทำนองของมันอยู่ มันเขาเอิ่นบาล่ำเดินก่อนแบบทั้งสันมันสิสลับตัวนี้มันสิสลับเพลง มันก็เลยสิยากแน่แต่ว่ามันม่วน เลาะซอกคนมาตั้งแต่นั้นนั้นโอ้สงสารนางลำจังได้มาวนเกี่ยว ใจเดียวไม่มีไรรัก ใจเดียวไม่มีไรรักแฟนๆสมัครเชิญเข้ามาจองหัวใจของน้องยังโสดสิแม่ หัวนมของน้องยังโสดได้โปรดเถิดคุณพี่ข้าน้องไม่มีปริญญาจะพอส่งเรียนลำจบสั้นตำบ่ได้รับเงินเดือนเหลือแต่ว่าไปเรียนบ่มีใบประกาศความสามารถของข่อยบ่มีน้องรักพี่เรือหากบ่พอใจไกลเลยไกลก็เป็นไทยเหมือนกันรักกับฉันไม่มีวันเสียหายถ้าคุณมีลูกใจจะให้นั่งนอนกิน สรุปแล้วคือบ่ทันได้ ลำแพนดิ ได้อยู่บ่ บ่ทันได้คือกัน <laughs> หนูต้องให้มันได้เด้ลูกคำว่าได้ก็คือบ่แม่นได้แบบนี้หนูต้อง ท่องจนมันติดปาก ถ้าเราไม่ติดปากถ้าเราท่องก่อนลำไม่ได้เวลาแม่มาสอนจังสิแม่ก็สอนบ่ฮู้เด้ว่าหนูท่องได้บ่หรือบ่ได้ หนูมาหนูก็บ่ว่าหนูบ่ได้เนาะหนูก็ต้องบอกแม่บางเทื่อยินบ่ลูก ไม่เข้าใจอะไรให้ถามเลย แล้วก็แม่อยากให้หนู speed ขึ้นลูก speed การพัฒนาตัวเองขึ้นกว่านี้นะคะเพราะว่า ขนาดพี่เบนเรามารุ่นได้นี่เรามามือวานมือก่อนนี่เราได้แล้วเด้ก่อน เราทำการบ้านมาตั้งแต่เราก่อนเราสิมาเรียนอีก เมื่อนี้เราสิมาล่ำก่อนนี่ล่ะ เพราะฉะนั้นแล้วให้หนู พัฒนาตัวเองลูกอย่าลืมว่าเฮามาเฮ็ดหยังอยู่ตอนนี้คือเฮามาเรียนล่ำเฮ็ดจังไดหนูจังสิเป็นให้มันอ่านท่านออกพรรษา หนูก็ต้องพิจารณาเด้ ต้อง ขยันลูกขยันกว่านี้เด้อขยันกว่านี้ ทำการบ้านให้เยอะกว่านี้ นะคะ จะได้ไปเร็วๆจะได้เดินหน้าเร็วๆที่แม่บ่ได้ เอิ้นหรือบ่ได้อันนี้หนูก็ คือมันหลายคนไงบางครั้งหนูก็ต้อง รำพึงหรือว่า คำนึงถึง สวัสดีค่ะมีหยกเห็นไหมมีหยกมีหยก มีหยกมาจากโรงเรียนแล้วคุณพ่อมาส่งนะคะ หนูก็ต้องพัฒนา คำนึงถึงแบบ ท่านมื้อนี้ว่างก็เขาไปหาแม่มีอะไรให้ถามเลยบ่ต้องเกรงใจ หนูลำหม่องนี้บ่ได้ได้แม่หรือว่างใด ถ้าหนูท่องหนูอยากท่องให้มีสมาธิ อยู่ห้องหนูหนูก็ท่องให้มันมีสมาธิได้หนึ่งมันไม่มีใครกวนหนูอยู่แล้วอยู่ห้องหนูแม่นบ่ ถ้ามาอยู่นี่ก็สิคนหลายแน่แต่ว่าหนูก็ มีสมาธิอยู่ดอกถ้าหนูออกไปท่องข้างนอก นะคะ ก็ต้อง หูจักเจ้าของแล้วเนาะแม่ก็บ่หูจักนำหนูว่าหนูท่องได้หรือบ่ได้ หนูต้องรู้ตัวเองด้วยนะคะ โอเค มา ไปท่องมาเด้อลูกให้มันได้เด้อสิบ่ได้เอาให้อีกเอาสองก้อนนี่ให้มันได้ ตัวคำเว้าก็ไปแกะมา เนาะ